สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดา Channel เนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้แอดมาพามาไหว้พระขอพรเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภเนาะค่ะ กับหลวงพ่อโตแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องคะ กะมาล้วงไข่ฝากพ่อแม่พี่น้องนำค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นแอดกะขออนุญาตไหว้พระทำบุญก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ จั่งมาขอโชคขอลาภกันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ชมบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องคะ วัดนี้คือวัดหัวกระบือเนาะค่ะพี่น้องคะ กะนี่คือบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องที่แอดได้มาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้หาแนวทางนอกสถานที่ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้แอดได้หยุดเนาะค่ะ เพราะว่ามีธุระเนาะค่ะ มาเฮ็ดใบขับขี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาขอโชคขอลาภฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะ บัดหารวยยกกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง มักกะตามเด้อค่ะพี่น้อง บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดกะสิพาล้วงไข่เนาะค่ะ ล้วงไข่ในไหเนาะค่ะ ล้วงตัวเลขเฮงๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิล้วงกะขอทำบุญเนาะค่ะ หยอดปากเต่าเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาสิได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ กะเป็นการทำบุญไปในโตค่ะพี่น้อง ขอให้เป็นสามโตแตกเด้อค่ะพี่น้อง มักกะตาม บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะพี่น้องคะ เฮาล้วงไข่กันก่อนเนาะค่ะ แอดกะสิขึ้นตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องคะ ว่าตัวเลขแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ล้วงมาแบบนี้ 6 กะระวังกระดกเป็น 9 9 กะระวังกระดกเป็น 6 แค่นั้นค่ะพี่น้องคะ บ่แปลงหลายค่ะพี่น้อง ล้วงไข่เสร็จแล้ว เฮากะมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ เอาธูปของไอ้ไข่นำโชคมาจุดเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาที่จุดไว้กะ ตัวแรกก็เป็นเลข0เนาะค่ะ เลข1เนาะค่ะ เหลือตัวสุดท้ายเนาะค่ะ สิเป็นเลขหยังเฮามาลุ้นกันค่ะพี่น้องคะ มาแล้วค่ะ โผล่หัวมาแล้วค่ะพี่น้องคะ ลุ้นกันยาวๆค่ะว่าสิเป็นเลขหยัง ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะพี่น้องคะ กะคันมักคันชื่นชอบก็ตาม บ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเพียงแค่แนวทางที่แอดนำมาฝากแล้วก็มาแบ่งปัน แอดก็จัดลอตเตอรี่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง จัดมาแต่ในวัดเลยค่ะ ตัวสุดท้ายก็น่าสิเป็นเลข0เนาะค่ะพี่น้องคะ 010 เนาะค่ะพี่น้อง เลขออกแล้วก็ออกอีกได้เด้อค่ะพี่น้องคะ อาจสิมา 00 ก็ได้เนาะค่ะ คันมักหรือตรงใจท่านผู้ชมก็อย่าลืมจดหรือแคปหน้าจอไว้ค่ะ บ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องลัดดา Channel เนาะค่ะพี่น้องคะ